สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาพบกับลูตันอีกแล้ว เฮ้ย เป็นมีดคู่แล้วนะ มา ตอนนี้เราเข้าเซิร์ฟนี้ได้แบบลื่นๆแล้ว เอเชียสองศูนย์สี่ครับผม ไหนไหน เซิร์ฟเวอร์ไหนครับผม โย เข้ามาแล้ว ตอนนี้มันติดปัญหาอยู่ที่ว่า นี่ครับผม quest หลักของผม quest เลเวลสามสิบเอ็ด ผมได้รับ item มาที่เป็น คล้ายๆ item ที่ว่าลูกกุญแจหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าให้เข้าไปในวิหารเนี่ยได้ประมาณ สามสิบนาที แต่ปัญหาของผมคือผมเข้าไม่ได้ครับผม <laughs> เลเวลสามสิบ อืม แล้วก็จากเลเวลหนึ่งถึงสามสิบนี่คือเดินตาม quest ไปเรื่อยๆแป๊บๆก็นะ ก็ถึงสามสิบแล้ว ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็สามสิบแล้วครับผม แต่พอหลังจากสามสิบนี่คือมหากาพย์สุดๆ รับของรายวันก่อน อ่ะ วิ่งผ่านตรงไหนรับ quest ได้หมด <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไป quest หลัก เดี๋ยวผมขอไปซื้อยาก่อน ของมันต้องใช้ เกมเป็นเกมที่แบบเปิดบอทยาวๆเลยนะครับผม ผมสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมผมเข้าวิหารไม่ได้ เป็นเพราะเลเวลเราไม่ถึงหรือเปล่า แต่มันก็ไม่มีเงื่อนไขตรงนั้นให้นะ หนักตึ้งเลย โอ้ย ซื้อ ซื้อยาเสร็จหนักครับผม ไป เก็บของเข้าคลัง ดองดองไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อสักวันได้ใช้ เฮ้ย เต็มเหรอ คลังแล้วเต็มเหรอ เออ เต็มว่ะ <laughs> คือว่าเลเวลสามสิบห้า ผมจะต้องเอาพวกเนี้ยออกมาขายหรือออกมาใช้ อืม เต็มก็เต็ม เต็มก็ได้วะ <laughs> และตอนเนี้ยผมยังไม่ถึงสามสิบห้า เมื่อคืนผมก็ปล่อยบอททิ้งไว้นะ คือนอน นอนหลับ พักผ่อน ปล่อยบอทเนียนๆ ไปเดี๋ยวไปที่ quest หลักเราก่อนเลยดีกว่า ที่ว่าผมว่าเข้าไม่ได้อะนะคือเกมเนี้ยสังเกตนะ จากตอนเลเวลสามสิบเอ็ดที่ผมไม่สามารถไปต่อ quest ได้ quest ตัวเนี้ย ก็รับไปหมดผ่านตรงไหนรับ รับไว้ก่อน <laughs> quest นี่เด้งจัง แต่ quest หลักนี่ไปต่อไม่ได้ครับผม หรืออาจเป็นเพราะว่าค่าความแม่นยำของผมไม่ถึงร้อย ตอนเนี้ย มอนเลเวลประมาณสามสิบสี่ผมก็ตีไม่โดนอ่ะ มันก็แปลกอยู่นะแล้ว critical ก็ไม่ได้ติดบ่อย น่าจะต้องมีวิธีทำของหรือว่าอัพอะไรเพิ่มให้มันติด critical กับมีดคู่แล้วแหละ ไปวิ่งโอ้โหสองร้อยกว่าเมตร วิ่งยาวๆเลยครับผมไป มา คลิปที่แล้วติดลิขสิทธิ์เข้าไป ติดเหลือง <laughs> อืม เจ้ารูตันเออคลิปคลิปก่อนหน้าเนี้ย ผมใช้ชื่อรูตันที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะเพราะว่าความหนาแน่นอะไรเงี้ยมันเยอะ เลยเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ตอนนี้รู้สึกว่าความแผ่วบางมันเริ่มลดลงเพราะว่า มันน่าจะเป็นแค่กระแสครับผมช่วงแรกๆ ไอ้ quest เนี้ยน่าจะเลเวลสี่สิบ ทำไม่ได้แน่นอน ปล่อย quest ไหลไปนี่ตุยครับผม นะ เออ เพื่อลดภาระของของในคลัง เมื่อวานยังเก็บเสื้อมาได้เยอะซะด้วยดิ เนี่ยครับผมตรงจุดเนี้ย ผมเข้าไม่ได้อ่ะ ตอนแรกอ่ะที่ผมได้รับ quest นี้มา ผมไม่รู้นะ โดดเข้าหรือเปล่าโดดโดดยังไงก่อน อ๋อโดด ไม่ได้ มันเป็นม่านบาเรียกังกันไว้อ่ะ เข้าไม่ได้ทำไงดีอ่ะ <laughs> เนี่ย เข้าไม่ได้อ่ะครับหรือต้องบินสูงๆเลย บินสูงๆก็ไปไม่ได้ เฮ้ยวิหารมันต้องเป็นประตูเข้าใช่ไหม เราจะบินขึ้นข้างบนก็ไม่ได้มันเป็นถ้ำ เอาไงดี พูดง่ายๆเลยก็คือเนี่ยครับผม อ่ะ งั้นก็ ถ้าติดตรงนั้นงั้นไปตรงนี้ครับผม เรื่องตลาดเนี่ยครับผมเห็นไหม เขาบอกว่าเราสามารถขายของเพื่อที่จะรับ quest เพชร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 ได้ตอน <laughs> เลเวลสามสิบห้าเพราะฉะนั้นก็บอทอีกยาวๆครับผม เอ่อ ภารกิจรายวันโอ้โหมีของให้รับเพียบเลยแต่น้ำหนักตัวเรานี่มันก็จุกๆอยู่นะ มา โจมตีระยะใกล้ได้แล้ว ของฉันแล้วนะ อืม เอาอันนี้ไปใส่ปึ๊บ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  อีกเยอะเลย นะ ไม่เป็นไรรับความสำเร็จกัน อืม เป็น เป็นอะไรที่แบบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์บอทนี่ขึ้นยากมาก เลือกกล่องสามดีกว่า ปึ๊บ แล้วจะให้ลุ้นทำไมสองรอบเนาะ ไปเลย อืม ได้โย เมื่อคืนบอทมาได้เศษเหล็กครับผม ราคาขึ้นลงนี่ อืม ตรงนี้ไหนความแม่นยำเนาะ ได้รับความอดทน พละกำลัง ของเราจริงๆน่าจะเป็นพละกำลังกับพลัง ไม่เอา เราเน้นว่องไวครับผม ยังไงความไวก็ต้องเป็นของปีศาจอยู่แล้ว <laughs> รับภารกิจ พิชิตบอทยาวๆ ในเมื่อ quest เรา เอ้ย เดี๋ยว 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 นี่ครับผม ที่ไอ้ที่รับได้ สามสิบ สี่สิบ นี่ สามสิบสี่ไหวไหม โดนไหม เฮ้ย อีกเวลเดียวเราก็ถึงแล้วนี่เนาะ ตอบรับไปก่อน แต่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 หลักแล้วไม่ลอง จะมองผ่านได้ไง อืม ต้องลองด้วยดิครับ quest ลอง มีอะไรให้เล่นมั้ง ไม่มีครับผม quest หลักไปไม่ได้ <laughs> ไปต่อไม่ได้ เนี่ยครับผม มันไม่ได้บอกนะว่ามีเงื่อนไขอะไร แต่ด้วยความรู้สึกผมคิดว่า เฮ้ย มันต้องเปิดร้านค้าแล้วก็ไป ไปได้เปล่าวะ แต่มันมีไอเทมอยู่นะว่าเข้าวิหารได้ประมาณ สามสิบ นาที ผมก็กดใช้เลย พอกดใช้แล้วก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมครับผม ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน แล้วบอทของ drop ยากมากครับผม ตอนเลเวล สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ย ที่จะไปคลาสอาชีพต่อไปที่เลเวล สี่สิบห้า นี่ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ พอบอทให้เปอร์เซ็นต์น้อยมากครับผม บอททั้งคืนผมได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดูจากข้างล่างเนี่ย สี่จุดสองแปดแปด อะไรสักอย่างเนี่ย อืม มัน มันน้อยมาก เดี๋ยววิ่งไปตาม quest ก่อน ตึ๊ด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  อีกสองเลเวลเราต้องเคลียร์ให้ได้ <laughs> เพราะของในคลังเราเต็มเราสะสมไว้สำหรับเพื่อการค้าโดยเฉพาะ รูตันเป็นสายฟรีนะครับผม มันก็เลยต้องมีการค้าขายเกิดขึ้นบ้าง <laughs> ขายประทังชีวิตอะ จะเอามายัดยัด เดี๋ยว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  <laughs> ทำ ทำไมต้องลิ้นละลัว นี่ ตรงนี้มีแม่นยำ อืม เนื้อกระต่ายยี่สิบ กระเป๋าเก่าอีกยี่สิบ ได้มาศูนย์จุดสอง โอ้ เธอ หวานเจี๊ยบเลย <laughs> จะครบยังไงอะ ของดรอป อย่าง มหากาพย์ อือหือ อืม เนี่ยครับผม อุ้ย เราก็ตีแรงนะเนี่ย มอนเตอร์เลเวลสามสิบ <laughs> ตีแรงจ้าด อือ เมื่อ ส่วนใหญ่นะครับ จากที่สังเกตภารกิจ quest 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 แล้วอ่ะ มันก็จะได้ดูนะ อี เอ็กซ์ พี ศูนย์จุดสี่ ซึ่ง ก็ไม่ถึงหนึ่งนะ มันน้อยมากอ่ะ ต่อหนึ่ง quest ใช่ป่ะ และแต่ละ quest อ่ะ ใช้เนี่ยเก็บประมาณร้อยกว่าตัว ซึ่งใช้เวลายาวนานมากโห เราเปิดอัตโนมัติเลยครับผม ช่วงที่เรากำลังอยู่หน้าจอ หรือว่า ผ่อนคลายทำอย่างอื่นไปก่อนอะไรเงี้ย เปิด quest ครับผม ซึ่งมันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ แต่น้อย และถ้าให้เราบอทไว้ยาวๆ มันก็คล้ายๆกับว่า เราบอทไว้หาของ เพราะฉะนั้น <laughs> เหมือนเราเปิดทิ้งไว้แล้วก็ออกไปดูโลกภายนอกกลับมาก็ เออ มีของเก็บได้แล้วเว้ย เลเวลขึ้นแล้วเว้ย อะไรประมาณนี้ โดยที่ไม่ต้องแบบ มาเฝ้าอยู่หน้าจอ <laughs> เกม เกมนี้รู้สึกว่าจะฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะ อืม เนี่ย และไอ้เงื่อนไขของ quest หลักของผมเมื่อกี้ ผมคาดเดานะว่ามันสามารถเข้าได้ตอนเลเวลสามสิบห้า เพราะฉะนั้นระหว่างที่เลเวลสามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ประมาณ สี่ห้า เลเวลตรงนี้ครับผม ผมน่าจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อน อืม แรงอยู่นะ มีดคู่ อู้ย มีโยนมีดด้วย ปับ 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 ไฟไปสิ เนี่ยครับผม ที่บอท เมื่อคืนผมบอททิ้งไว้ตรงนี้นะ ตรงต่อหัวเสือ เพราะว่าผมมาดูตรง เนี่ยครับผม ราคาเพชร ตรงประมาณเนี้ย อืม เศษโลหะ ไม่ใช่ละ วัตถุดิบรวบรวมครับผม มันจะเป็นเนี่ย ตัวชิ้นส่วนปีกหลากสี เฮ้ย เหลือสี่ <laughs> สี่บาทละ สี่เพชรละ เออ สี่เพชร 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 น้อยมาก โอ้เนื้อกระต่ายราคาขึ้นนะผม เมื่อวานสามกว่าๆ น่า เอาเรื่องอยู่ โอ้โห แต่มันก็ใช้ตั้ง จำนวนกี่ชิ้นน่ะ เท่าที่เห็นน่ะ ใช่ว่าล่ะ <laughs> มีสองอย่าง ฟาร์มไปดองไว้ ไอ้ที่ไม่น่าฟาร์มเลยจริงๆก็คือเนี่ยที่ผมทำพลาดเนี่ยคือเสื้อเนี่ยครับผม คือตัวเนี้ยมันมีราคานะ แต่พอแบบ มันไม่สามารถรวมกองกันได้อะครับผม เนี่ยอย่างตัว ตัวเนี้ยมันแค่ประมาณหนึ่งเพชรกว่าๆใช่ปะ แต่มันกองทับทับกันได้ ปีกก็ทับทับกันได้ พวกนี้มันเป็นวัสดุ แต่ไอ้พวกเสื้อเครื่องสวมใส่อะไรพวกเนี้ยมัน ทับกันไม่ได้จริงๆ ถ้าเอามาทิ้ง ตรงนี้ได้น้ำหนัก ได้น้ำหนักเพิ่มก็เอาดิ อืม ยัดเข้าไป ตรงนี้ฟื้นฟู เอ็ม พี ไม่สำคัญ หลบหลีกระยะไกล เราเป็นระยะใกล้อยู่แล้ว อืม damage เพิ่มเติมนี่ ความแม่นยำ ศูนย์จุดสี่ โอ้ใช้ของเขียวเลยอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืม ของแพง อู้ ว้าว นี่ครับผม ตอนที่เราจะไปเปิด อุ้ย นิ้วไวไปนิด ขออภัย เอ้ย จิ้ม จึ้ง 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 เนี่ยครับผม ตรงที่เราจะไปเปิด จัดการ เนี่ยครับ มันก็จะสามารถวิ่ง quest เราเปิดตรงนี้ไว้ให้ทำต่อเนื่อง มันก็จะวิ่ง quest ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับผม เลเวล สี่สิบห้า รู้สึกว่าจะหาเพชรได้จากพวก พวกนี้ด้วยนะ แล้วเพชรเอาไปทำอะไรวะ <laughs> เล่นเองเวอหวาเอง นี่ครับผม โหมดนี้ในแต่ละวันเราสามารถซื้อไอ้ของพวกนี้ได้ครับผม เนี่ย พวกเอามาตีบวก พวกชุดเนี้ยครับผม เราสามารถมาซื้อได้ด้วยเหรียญทอง ซึ่งละลายซับไปได้เยอะ อืม เมื่อวาน เมื่อวานขี่วัว วันนี้ขี่ม้า ไปดูสัตว์ผมก่อน เทพๆทุกตัวแหละ <laughs> เนี่ย มองยังไงมันก็ไม่ใช่วัว ดูดิ มันมีความเร็วโจมตีแล้วพลังป้องกันเยอะ ผมอยากได้ค่าความแม่นยำ ผมก็เลยขี่ม้าตัวนี้ แน่ มีเนี่ย damage critical แต่คริไม่ค่อยติดเลย เปลี่ยนตัวดีไหม อืม ต้านทานสองเท่า หลบหลีกระยะใกล้ หลบหลีกก็ดีนะ แต่อยากได้แม่นยำ ตอนเนี้ยเหมือนตีไม่ค่อยโดน ป้องกันฟื้นฟูไว ขี่ม้ามันไม่เท่อะ ผสมได้ไหม <laughs> ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรให้ผสมเลย ไม่เป็นไร เราเดิน quest ไปเรื่อยๆ และเดี๋ยว ภารกิจในการฟาร์มสาย พี วี อี ไม่ใช่ พี วี พี นะครับผม สาย พี วี อี ก็คือสายฟาร์ม ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ที่เขาพูดพูดกัน สาย พี วี อี เออ ก็เป็นสายที่เกมนี้ต้องการก็คือให้เราฟาร์มไปเรื่อยๆ เก็บมอนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ที่ผมเข้าไม่ได้เมื่อกี้ก็อาจจะติดขัดเรื่องเลเวลการเข้า ไม่น่าจะติดเรื่องความแม่นยำตรงนี้นะครับผม ไปและคนอื่นเขาไม่ติดเหมือนผมเลยเหรอ <laughs> ที่ quest หลักไปต่อไม่ได้เนี่ยอืม สามารถหลบมอนได้ตลอดนะครับผมเนี่ย เห็นไหม ค่าหลบหลีกผมหลบมอนได้ หลบแล้วหลบอีก หลบแล้วหลบอีก แต่ปัญหาคือเรื่องตีไม่โดนกับคิไม่รัวเนี่ย อืม บักลูตัน <laughs> พอใช้ชื่อจอมโจรลูตันแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามัน มันไปต่อได้อะครับผม อืม ไป ใกล้จะครบละ ใกล้จะครบละ แปดสิบในร้อยสี่สิบสี่ ครึ่งทาง <laughs> อืม เราเลยครึ่งทางมาแล้ว จึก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  เปิดโหมดประหยัดครับผม ปกติเวลาบอทผมก็จะเปิดโหมดประหยัดอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถดู ดูได้ครับผมว่า เออ ได้เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ต่อวิ เท่าไหร่ วินาทีหนึ่ง หนึ่งนาที เราสามารถทำได้ ศูนย์จุดหนึ่ง หกสิบ นาทีก็ศูนย์ หกจุดศูนย์ ก็ได้หกเปอร์วะ โอ้ สมองสมอง แล้วมันก็จะดูว่าเราได้รับไอเทมอะไรมาบ้าง ทางขวาอะไรประมาณนี้ ก็คือเป็นโหมดประหยัดครับผม เสียบสายชาร์จไปเลย <laughs> เล่น เล่นในมือถือนี่เครื่องสำรองต้องมีไว้ อืม <coughs> ผู้ขับร้องแห่งป่า กล่องนี่มีให้ทุกวันใช่ไหม น่าจะใช่อะแหละ ตอนนี้รู้สึกว่าการเข้าในตัว ไอ ดี นี้ผมกลับมาเข้าในตัวละครนี้ได้ เออ เรื่องที่น่าเบื่อที่แหละ ที่กำลังจะพูดนี่แหละ ก็คือมันเกิดความหนาแน่นครับผม เพราะว่ามันเป็นที่นิยมของคนเข้ามาเล่น <laughs> ที่ไม่เกินเลเวลสามสิบ มาดูว่ามันไวเหมือน <laughs> หลอกล่อซื้อยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> หนึ่งถึงสามสิบนี่อย่างจวดเลยครับผม มันทำให้เกิดความหนาแน่นนะผม แล้วพอคราวนี้มันก็จะเกิดปัญหาพอเราล็อกออกจากเกมแล้วเราก็จะไม่สามารถกลับเข้ามาได้ในเซิร์ฟนั้น เนี่ยครับ ความวุ่นวาย <coughs> ในคลิปที่แล้วที่ผมทำไปก็คือผมไม่สามารถกลับเขาเข้ามาได้ อ่า ในตัวละครตัวนี้นะ แต่ตอนนี้ผมกลับเข้ามาได้แล้ว เพราะความวุ่นวายเริ่มลดน้อยลง อืม บักลูตัน <coughs> ได้เรื่อง <coughs> ย่อ อืม ยังไม่ถึงขั้นคิ คิต้องแดง นั่น คิ คิ double damage max damage มีให้ครบทุกอย่างเลยอะ ร้อยยี่สิบแปดแล้ว ยี่สิบเก้า เอาดู อี เอ็กซ์ พี ดีกว่า เชื่อ มี มีอะไรให้เราเล่นอีกไหมนอกจากรวบรวม มันเอาไปลด damage ระยะใกล้ได้นะ ใช่สิ ลด ลองดูก็ได้ ยังไงเราเล่นสายใกล้อยู่แล้ว อืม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 ใช้สามชิ้น มีหนึ่งชิ้น ไม่เป็นไร ใส่ใส่ไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงสามสิบห้า ไม่สามารถขายได้ โอ้โห เห็นไหม มา quest โดยอัตโนมัติครับผม เรียบร้อย ผ่านไปหนึ่ง quest ได้ อี เอ็กซ์ พี มา ตอนแรกผมมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ สี่จุดกว่าๆนะครับ ทางมุมซ้ายล่าง ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หกจุดหนึ่ง อื้อหือ ต่อหนึ่ง quest มีอะไรรับได้อีกไหม ที่เหลือเป็น สี่สิบห้า แล้ว รับไม่ได้ quest รองก็ไม่มีแล้ว ผมทำไปเมื่อวานแล้ว อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ศูนย์จุดหก เห็นไหมครับ เดี๋ยวครับผม ศูนย์จุดหก ไม่ถึงหนึ่งเลย น้อยมาก เป็นเกมที่ฟาร์มยาวๆครับผม ไม่เลยตัวเกมอาจจะอยู่ได้นาน แต่ผมอ่ะจะทนทรมานอยู่ได้นานแค่ไหน <laughs> เอาปะ เอาเป็นว่าเกมนี้ เอาสักกี่ อี พี ดีครับผม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะว่าอยากให้ผมทำสักกี่ อี พี อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสู้ทน แล้วเราจะรู้กันว่าสายฟรีมันจะดีไม่ได้จริงเหรอวะ จริง อืม